อ่าก็ต้องสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านได้เลยนะผมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่องผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ สำหรับ mod ที่ผมจะมาแจกในวันนี้นะผม ก็จะเป็น mod ถนนเนี่ยผมเป็นถนนสวยๆเลยนะครับ ก็สำหรับ mod นี้นะผมมีคนขอเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็เกือบลืมทำไปแล้วนะผมอ่ะ จากวันนี้เขาทวงมาผมก็จะจะทำให้แล้วกันนะผมอ่ะ นี่เลยนะผมเดี๋ยวผมแปะคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ เขาขอ mod ถนนสวยๆนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจัดมาให้แล้วนะผมเขาไม่ได้บอกว่าถนนแบบไหนนะครับ ผมเลยเอาเป็นถนนแบบนี้เลยนะผมเป็นถนน HD นะครับ แบบคล้ายๆบน พี ซี เลยนะครับผม สังเกตนะผมมีเงา ต้นไม้ด้วยเลยนะผมเพราะว่า mod นี้สมจริงมากนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นบนมือถือกันเลยนะครับสำหรับ mod แบบนี้นะครับ ผมเลยมาแจกนะครับ ซึ่งตัว mod นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตเอาไว้ในผมใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากจะโหลดนะครับ ก็กด Link ช่องเขาเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไปดาวน์โหลด mod มานะผม อ่ะสำหรับเครดิตที่ผมขึ้นมาให้เลยนะผมก็คือ เอ็ม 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 ที วี นะครับผมหรือ Triple M หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่คือเครดิตนะครับผม อ่ะเขาเอา mod นี้มาแจกนะครับ ไม่รู้ว่าไปหามาจากไหนนะผมบอกเลยครับสวยจริงเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลอง เสกรถออกมาดูนะครับผม อ่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะผมว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับผม นี่ผมอัดคลิปไปมันก็อาจจะหลุดได้นี่ผม อ่าเราลองขี่รถไปดูกันดีกว่านะครับผม นี่เลยผมแสงเงาเนี่ยแบบสุดยอดเลยนะครับ โอ้โห นี่เลยนะผมสำหรับตัว mod นะครับ แสงเงาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับ mod นี้เนี่ยผม ถ้าแบบ เอาไปใส่พวก เหมือนเป็นพวก mod ภาพสวยนะผมว่าสวยกว่านี้เลยนะครับ แต่เหมือนว่ามันยังทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ตัว txd มันจะทับกันนะครับผม ผมก็อยากจะทำตัวแบบเป็น mod ภาพสวยนะผมเป็น เป็น mod ภาพสวยสำหรับ txdtool เนี่ยผมเพื่อที่จะเอาไว้ลงทับกับ mod อื่นได้นะครับ และอย่างหนึ่งผมเจ้าของช่องเนี่ยผมบอกว่า mod นี้นะครับ ไม่สามารถลง Skyblock ทับไปได้นะครับผม แต่ว่า Skyblock ในช่องของผมนะครับผมที่ผมเคยทำเอาไว้นะผมที่มันเป็น no txd นะครับ สามารถเอามาลงได้เลยนะครับผมเพราะว่า ตัวนั้นนะครับผมเป็นตัวที่แบบ ผมทำแยกเอาไว้นะครับผมเพราะว่า txd นะครับผมมันจะได้ไม่ซ้อนกันนะครับเพราะ Skyblock ตัวต้นฉบับเนี่ยมันจะต้องลง txd ใหม่ทั้งหมดนะครับแต่สำหรับตัวที่ผมเอามาทำก็คือแยกตัว Skyblock ออกมาเฉยๆนะครับผม มันก็ลงทับกันได้นะผมแล้วก็ลง ลงพร้อมกับ mod นี้ได้เลยนะครับผมก็จะสวยมากกว่าเดิมนะครับ อ่าสำหรับตัว mod เป็นประมาณนี้นะผม ซึ่งผมอยากไปดูที่ทะเลนะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้สูตรในการวาร์ปไปนะครับ หาสูตรก่อนนะครับผมอ่ะ ทะเลก็ปกติดีนะผมอันนี้เป็นการสงสัยของผมนะครับอ่า ก็สำหรับตัว mod นี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ ขอ mod มานะผมถ้าผมหาได้ผมก็จะพยายามหามาแจกนะครับผม อ่าสำหรับตัว mod จะเป็นประมาณนี้นะผมผมขอไม่สอนลงนะครับเพราะว่า มันก็คล้ายๆกันนะครับ สำหรับคนที่ลงไม่เป็นก็เข้าไปดูในช่องพี่เขาได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คนหามาแจกนะผมแล้ว mod นี้แบบ เหมือนไม่มีคนแจกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูในช่องพี่เขาได้เลยนะครับ อ่าสำหรับ mod ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่าถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันต่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ